อยู่คนเดียวทุกวัน นอนคนเดียวทุกวัน Happy to be lonely Happy to be lonely ไม่เคยโทรหาใคร ที่ฉันหายไปเชื่อใจเธอ baby Oh trust me baby Oh don't worry โลกนี้ไม่มีใครเลยน่าสนใจ ตั้งแต่ได้พบเธอ เจอคนไม่ friendly ไม่พูดไม่คุยก็เปลี่ยนเป็นชอบคุย But not with others ที่ฉันต้องการจะคุยมีแค่เธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้วยังไงก็คุยได้อยู่จะกี่หมื่นจะกี่ร้อยคำละจะมีกี่พันเรื่องราวก็พรั่งพรู Just only you ที่ไม่ใช่เธอก็ไม่คุย Introvert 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 Hey yeah yeah Introvert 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 Ooh yeah yeah Introvert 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 Hey yeah yeah Introvert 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 Ooh ooh ฉันนั่งเงียบๆคนเดียวไม่ได้ฟังอะไรใครจะโทรมาหาก็ให้ miss call ไป อยากจะฟังแต่เสียงเธอ ก็ฟังแต่เสียงเธอ ก็มีมือถือไว้รอแค่เธอ ตั้งแต่มีเธอฉันก็ไม่คิดจะมีใคร ไม่อยากจะมีใครๆคนไหน to be by my side เธอเป็นเหมือนโลกทั้งใบ และมีหนึ่งใบเท่านั้น Oh don't worry โลกนี้ไม่มีใครเลยน่าสนใจ ตั้งแต่ได้พบเธอ เจอคนไม่ friendly ไม่พูดไม่คุยก็เปลี่ยนเป็นชอบคุย But not with others ที่ฉันต้องการจะคุยมีแค่เธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้วยังไงก็คุยได้อยู่จะกี่หมื่นจะกี่ร้อยคำละจะมีกี่พันเรื่องราวก็เพิ่งพูด Just only you จะไม่ใช่เธอก็ไม่คุย คุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้วยังไงก็คุยได้อยู่จะกี่หมื่นจะกี่ร้อยคำละ จะมีกี่พันเรื่องราวก็พรั่งพรู Just only you ถึงไม่ใช่เธอก็ไม่คุย Introvert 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 Hey yeah yeah Introvert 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 ooh yeah yeah Introvert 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 Hey yeah yeah Introvert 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 ooh ooh
ขอเสียงกับเทอร์โบและโฟวิวด้วยครับ ว้าว โอ้โห เรียกว่าเปิดเวทีในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่
นะฮะสวัสดีทั้งสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยนะครับอ่าก่อนอื่นน้องไบรท์เดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ทักทายทุกๆคนที่อยู่ในงานนี้ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Turbo โฟร์ Wheel ครับ ผมเทอร์โบครับ
ผมโฟวิวครับ พวกเรามาจากค่าย Rabbit Mode นะครับผม
อ้าวโหน่ารักมากเลย เก่งด้วยเนาะ
น่ารักทั้งคู่ เป็นพี่น้องกันใช่
ร้องเพลงเพราะด้วยเป็นพี่น้องกันเลยใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมฮะ
เป็นพี่น้องแท้ๆเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวิแอบถามห่างกันกี่ปีคะเนี่ย
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งเท่านั้นเอง โอ้แล้วหล่อทั้งคู่เลยเนาะน้องไบรท์
ค่ะ ใช่
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องภูมิใจในตัวน้องสองคนมากเลย
จริง
นอกจากหน้าตาน่ารัก
มาก
แอบบอกว่าคุณแม่มา
แล้วเก่งมากเลย
คุณแม่นั่งอยู่
ดูด้วย
ๆอุ้ยจริงเห
นี่
อ้าวเหรอคะสวัสดีค่ะ
รอ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับโอ้โห คุณแม่ครับ ปั้นยังไงคะเนี่ย หล่อทั้งคู่เลย อะไรนะฮะอ๋อเหมือนแม่
อ๋อเหมือนคุณแม่
จริงครับ เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณแม่ครับ โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ล่าสุดน้องกับผลงานที่เพิ่งปล่อยมาแล้วก็นำมาร้องในวันนี้ด้วย ตอนแรกคิดว่าไม่คุยกับใครเพราะคุยแค่กับเธอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าชื่อเพลงชื่อเพลง
แหมพี่อาร์ตวัยรุ่นมาก
แต่วันนี้ต้องคุยหน่อยครับ
<laughs> ครับผมนะงั้นวันนี้คุยกับพี่อาร์ตคุยกับพี่ไบรท์ได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับอ่ะพูดถึงซิงเกิลนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพลงนี้ก็เป็นชื่อเพลงว่า introvert คุยแค่กับเธอครับ คือเราเอามุมมองของความเป็น
อืม
introvert มา develop มาพัฒนาเล่าถึงความรักของคนที่เป็น
ครับ
introvert ครับเพราะปกติ
ค่ะ
อ่า
คนที่จะมองคน introvert เนี่ยก็จะมีโลกส่วนตัวสูง
อ่
ค่ะ
อ่าแต่เราเอามาเล่าว่าคน
า
introvert ก็สามารถคลั่งรักได้เหมือนกัน
เอ
โอ
ใช่ครับ ซึ่งเพลง
้
อ
เนี้ยครับ มาจากพวกเราสองคนเลย เพราะพวกเราเป็น introvert ทั้งคู่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือไม่คุยกับใครแต่คุยกับเธออย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
<laughs> ใช่
พวกเราเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ทั้งคู่ครับ
ครับ
ใช่
แปลว่าอะไรนะคะพี่ไบร์ทอาจจะ
เหมือน เป็น
มันเป็น
<laughs>
เอ็ม บี ที ไอครับ
เอ็มบี ที ไอ ครับ
ครับผมมันคืออะไรฮะขยายความไปทีนึง
มันเป็นเหมือนคือเหมือนกับลักษณะนิสัยทั้ง
แอบงงด้วยกัน ลักษณะลักษณะ
ใช่ทั้ง สิบหก
ใช่
ใช่ไหม
แบบ
มันเป็นเหมือนแบบ
ก็คือจะแบบเก็บตัว
ทดสอบ personality
ใช่
ใช่ไหม
จะมี introvert extrovert ครับเป็นหลักๆแล้วก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็นเอ่อ
อืมอืมอืมครับ อ่าฮะ
ไอ เอ็น เอฟ เจ หรือ อี เอ็นต่างๆ
อืมอืมอืม
ครับมี สิบหก แบบ
ก็คือเพลงนี้แต่งมาจาก character เราสองคนเลย
ใช่เป็น personality ครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืมถึงว่าแบบถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเนาะ
เออค่ะอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมงานแพรวแชริตี้ค่ะ
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณโอกาสนี้มากครับ เพราะว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อทำบุญงานการกุศลนี้ครับ
อืม อ่
ใช่
ค่ะ
เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากงานนี้ก็เอาไปมอบให้กับมูลนิธิใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ปีนี้เรามุ่งเน้นสิ่งแวดล้อมค่ะ พี เอ็มสองจุดห้า
อืม
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆค่ะ
เนาะเรื่องของฝุ่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งใกล้ตัวพวกเราด้วย
ค่ะ
นะครับอ่ะ
ใช่ครับ
ถามมุมมองของสองหนุ่มดีกว่า ทั้งเทอร์โบแล้วก็ โฟร์ Wheel Love in the Air
ครับ
ในความหมายของแต่ละคนเนี่ยมีความหมายว่ายังไงบ้างครับ
ของพวกเราก็
อืม
บูมองว่าความรัก Love in the Air นะครับก็เหมือนว่าความรักก็อยู่รอบตัวเรา ก็เหมือนกับความรักที่พี่ๆแฟนคลับมอบให้
อ่า
หรือว่าความรักที่เอ่อพ่อแม่มอบให้ครับเพราะมันใกล้ตัวเรามาก
อืม
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากคนรอบตัวแล้วเนี่ยครับผมมองว่า
ครับ
Love in the Air มันหมายถึงสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมดีชีวิตเราก็ดีความรักเราก็จะดีไปด้วย
อืม
โอ้
โอ้โห
ใช่
ตอบอย่างนี้ไม่
ปรบมือได้เลยนะฮะทุกคน
ค่ะ
น่ารักมากเนาะน้องไบรท์เออ
ใจค่ะอ่ะ ให้น้องๆฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากเพลง Introvert คุยแค่กับเธอของพวกเราสองคนด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลเดบิวต์เลย สามารถรับชมรับฟังได้ทาง YouTube Rabbit Moon Corp ครับ
ครับ แล้วก็ฟังได้แล้วในทุก streaming platform เลยครับ
ครับ ฝากโซเชียลของพวกเราสองคนด้วยนะครับ ของโบจะเป็น Turbo ที บี ครับ
ของวิวจะเป็น
อืม
สี่ W H E E L แล้วก็ S สามตัวครับ แล้วก็จะมี Official ของพวกเราก็คือ turbo four wheel official ครับ
อือหือ
ถ้าวันนี้ใครถ่ายรูปก็แท็ก Official เราได้เลยนะครับ
ว้า
ได้เลยค่ะ
วนะครับอ่ะฝากผลงานมีอะไรจะเสริมไหมเชิญเลยครับ
ที่สำคัญฝากติดตาม Rabbit Moon Corp ด้วยครับ ก็จะเป็นค่ายของพวกเราสองคนเพื่ออัปเดตผลงานของพวกเราสองคนครับ
อืม
ค่ะอ่ะน่ารักมากๆ
ได้เลยครับ
วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเทอร์โบและโฟร์วิลค่ะ
เย
ขอบคุ้ ณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ับ
ขอบคุณทั้ง
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สองคนนะครับขอบคุณมาก